ไอโยไอโยสวัสดีชาว Seven Knights Re:BIRth ทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับอริโซนิกเช่นเคยนะฮะ คลิปนี้นะคะ จะพาไปตีปราสาทไอรีนบ้านวันอังคารกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคการตีพร้อมกับการจัดทีมคร่าวๆกันดีกว่านะคะ เช่นเคยนะคะ ก่อนเราจะไปรับชมนั้น ยังไงก็ฝากสปอนเซอร์ใจดีกับร้าน GG Shop ร้านเติมเกมราคาถูก ใครที่สนใจอยากจะเติม Seven Knights Re:BIRth หรือว่าเกมอื่นๆ ยังไงลองทัก GG Shop ไปได้เลยนะคะ ส่วนลิงก์อยู่ที่ใต้ description นะฮะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันเลยสำหรับปราสาทไอรีนวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะใช้น้องบริสกิตในการ buff เนาะโคลอี้นะคะ เอามากันช็อตนะคะ แล้วก็ skill บนของน้องเนี่ยสามารถที่จะ buff damage แล้วก็ buff อัตรา critical ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เนาะรีน่านะคะเอามา heal เอามา buff เนาะสำหรับมิโฮนะคะเราเอามาช่วยเคลียร์ลูกน้องนะคะ skill บนของมิโฮเนี่ยยังสามารถขจัด debuff ได้นะคะ แล้ว skill ล่างเนี่ยก็ยังมีเวทเบาบางด้วยเนาะสำหรับ passive ของมิโฮนะคะก็ยังสามารถเสริม damage ให้กับตัวละคร damage ของเราได้นะคะเวลาโจมตีจุดอ่อนก็จะ damage แรงขึ้นนะคะเซรานะคะเป็น damage หลักเนาะหรือว่าใครที่มียอนฮีแรงๆสามารถใช้ยอนฮีแทนเซราได้นะคะ หรือว่าจะเป็นลูลี่ ซี สอง ก็ได้นะคะอ่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับตี้ยอนฮีนะคะ ที่เป็นหน้าสี่หลังหนึ่งแล้วเป็นยอนฮี damage หลังอยู่ตัวเดียวเนาะเอ่อบิสกิตนะคะใส่ของเหมือนเดิมก็คือใส่บล็อกนะคะ ส่วนเจ้าโคลอี้เนี่ยลิใส่เป็น def นะคะ ใส่บล็อกก็ได้เอาให้น้องยืนนานๆเนาะรีน่านะคะลิใส่เป็นเซตเลือดนะคะเอา heal แรงนะฮะมิโฮนะคะใส่เป็นเซต cri นะคะสี่ชิ้นเอา damage เนาะพยายาม build stat มิโฮแรงได้นะคะ แต่ว่าพลังโจมตีเวทเนี่ยอย่าให้แรงเกินยอนฮีนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวบิสกิตเขาจะไป buff ลงกับมิโฮเนาะส่วนยอนฮีเนี่ยลิใส่เซตเป็นเซตไครด้าสี่นะคะ ก็เซตตีบอสนะคะ ซึ่ง stat เนี่ยไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชม stat ค่อนข้างจะเป็นบ้านๆอยู่เนาะก็จะเป็น cri rate หกสิบเก้า นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีค่า cri rate เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ด จากเจ้าตัวน้อง buff โคอี้นะคะสำหรับทีมนี้นะคะจะเล่นเป็นหน้าสี่หลังหนึ่งซึ่งยอนเป็น damage หลักนะคะทุกคน
อยากได้อุปกรณ์เจ๋งๆไหมล่ะ
เอ่อ wave แรกจะใช้ skill ล่างมีโฮเคลียร์นะคะ ส่วน wave ที่สองเนี่ยจะใช้ยอนฮี skill ล่างเคลียร์นะคะ
แค่นิ้วเดียวก็เกินพอแล้ว
ก็จะได้ประมาณนี้นะคะสำหรับหน้าสี่หลังหนึ่งยอนฮีลิสเนาะต้องบอกก่อนนะคะว่ายอนฮีลิสไม่แรงมากนะคะของค่อนข้างที่จะเป็นแบบของพื้นบ้านเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นใครที่ของแรงกว่านี้ก็จะทำ damage ได้แรงกว่านี้มากๆอยู่นะคะ สำหรับตี้หน้าสี่หลังหนึ่งของเซรานะคะของจะเหมือนเดิมเลยมีโฮก็เหมือนเดิมนะคะส่วนเจ้าเซราเนี่ยก็จะ stat ประมาณนี้เลยเซราเนี่ยเขาจะมีอัตราคีให้ตัวเอง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก passive เนาะแล้วก็ยังมีจากการกด skill ของโครอีอีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ build stat ได้ง่ายกว่ายอนฮีนะคะสำหรับทีมหน้าสี่หลังหนึ่งเซราเป็น damage นะคะเรายังคงใช้มิโฮในการช่วย boost damage ให้กับเซราเช่นเดิมนะคะ
อยากได้อุปกรณ์เจ๋งๆไหมล่ะ
มาถึงนะคะใช้ skill ล่างของมิโฮในการเคลียร์ wave เนาะแล้วลิสก็จะเลือกที่จะใช้ skill ล่างของเจ้าเซราเนี่ยในการเคลียร์ wave ที่สองนะคะ มาถึงนะคะเหมือนเดิมเลยเราจะ buff บิสกิตก่อนนะฮะ สำหรับทีมเซรานะคะลิก็จะได้ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเซราเนี่ยใส่เซตไฮด้าแล้วมันสามารถที่จะแบบ balance stat ได้ดีกว่ายอนฮีนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสงครามชิงปราสาทไอรีนเนาะยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับทุกๆคนนะคะ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กด sub ช่องลิสกันไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลิขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะจ้าเน่เจอกันค่ะ